สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สภากาชาดไทยแจ้งเปิดลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไม่เว้นวันหยุดราชการ ประชาชนสามารถร่วมลงนามถวายพระพรได้ ทั้งนี้แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลในรายการ Thailand Walking Dog Championship by Royal Thai Army สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึก ทรงมีพระอาการประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัยคณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จพระราชดำเนินไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอาตายแล้วเขียนไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวไปแบ่งกัน เดี๋ยวไปแบ่งกัน ครอบครัวเดียวกันไม่แบ่งกัน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครอบครัวเดียวกัน
ไม่แบ่งกัน
สวัสดีค่ะน้อง
พระองค์ค่ะสู้สู้นะคะ
ใช่ปะ ให้เดี๋ยวน้องจะเก็บไว้
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยพระองค์ท่านให้
สัญญาแล้วน้องเก็บไว้สัญญาขอบคุณครับนะครับนะคะพี่ไก่ ขอบคุณค่ะ
มูลนิธิเพื่อนพึ่งภาดีไหม เพื่อนพึ่งภานะคะ เออ คือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะเพื่อนพึ่งภานะ เพราะว่าน้ำกำลังท่วมค่ะ เอาเงินไปสมทบกัน
พงภาสู้ๆนะคะ